คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟรมแฮโทนิก และรับฟังคืนเผาผีแบบสดๆได้ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส ศุกร์ สองทุ่มครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
คุณหนุ่มครับผมเป็นการเล่าครั้งแรกถูกต้องไหมคะ
ครับ
เป็นประสบการณ์ตรงเลยเหรอคะ
ครับผม
โอ้โห ผ่านมากี่ปีแล้วคะเนี่ยเรื่องเนี้ย
เอ่อ ประมาณ สิบ กว่าปีอะครับ ผมก็จำ จำตัวเลขตรง ๆ ไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเรื่องนี้เรื่องเครื่องเซ่นริมทางเป็นยังไงคะคุณหนุ่ม
เอ่อ เรื่องที่ผมจะเล่านี้นะครับ เอ่อ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงที่ร้านเกมกำลังบูม
อืม
ผมอยู่ในอำเภอเล็ก ๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามอะครับ ซึ่งที่บ้านผมก็เปิดเป็นร้านคอม
ค่ะ
แล้วก็ร้านขายของชำทั่วไป
อืม
ผมจะมีรุ่นน้องกลุ่มหนึ่ง ก็คือ คือเราจะมี ไอ มีอายุมากกว่าเขาประมาณ ห้า ปีอะครับ แต่เขาก็เป็นรุ่นน้อง ก็คือเขาก็ยังเรียน ม.ปลายอยู่ แล้วทีนี้ทุกวันศุกร์ของเราอะครับ พวกเราก็จะเล่นเกมกันยัน ยันเช้า อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือเล่นยันเช้าแล้วค่อยกลับบ้าน อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้ววันนี้มันก็มีการอัป patch เกม คราวนี้กว่ามันจะอัป patch มันจะอยู่ประมาณตี หนึ่ง ตี สอง ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
ระหว่างที่เราไม่ได้เล่นเกมเลย พวกเราก็เลย เฮ้ย กลับบ้านกันดีกว่า ผมก็เลย ระหว่างที่รอ รอคอมพิวเตอร์มันอัป patch เกมอยู่นั้น ผมก็เลยชวนเพื่อน ๆ ทุกคนน่ะไปส่งแม็กอะครับ ซึ่งแม็กเนี่ยจะมีผม มีแม็ก มีสไปซ์ แล้วก็มีเอ็กซ์ ตอนนั้นเหลืออยู่
ค่ะ
สี่ คน เราก็เลยบอกไปส่งแม็กกัน ทุกคนก็ไม่อยากไปอะครับ เพราะบ้านแม็กมันไกลมาก
อืม ค่ะ
ตอนนี้ผมก็เลยขี่มอไซค์ไปส่ง ไปส่งแม็กกันนะครับ เอ่อ แล้วคราวนี้ระหว่างที่เราขับรถไปใช่ไหมครับ มัน เราก็จะผ่านโรงเรียน
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ โรงเรียนมันก็น่ากลัวครับ พอเราผ่านไปเรื่อย ๆ ปุ๊บ ก็มาเจอวัด วัดที่มีไฟดวงเดียวที่เปิดที่ประตูโขงอะครับ คิด คิดภาพออกไหมครับ?
เอ่อไฟ
ที่เปิดตรงซุ้มประตูแค่ แค่หลอดเดียวอะครับมันก็ดูทำให้
อา นึกออกแล้วนึกออกแล้วตรงทางเข้า
อา ตรงนั้นนะครับ มันก็
ค่ะ
เรายังคิดในใจเลยว่า โอ้โฮ ยังกับหนังผี ประมาณเนี้ยครับ แล้วคราวนี้ผมก็เลยขับไปเรื่อย ๆ ผ่านวัดไป จนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เราก็เลย เฮ้ย ถึงแล้วมั้ง ประมาณเนี้ย ผมถามว่าถึงหรือยัง ทุกคนก็ตอบว่ายังไม่ถึง อ้าว ผมก็เลยบอก อ้าว แล้วยังไงต่อ เขาบอกว่าต้องผ่านป่านี้ไปอะครับ เราก็ขับไปเรื่อย ๆ ครับ ผ่านระหว่างที่ขับผ่านป่ามันก็เป็น ฝั่ง ฝั่งด้านขวาจะเป็นป่าช้าอะครับ แต่มันกลางคืนนะครับ เราก็เลยดูไม่ออกว่ามันเป็นป่ายาวขนาดไหน ถนนเนี่ยเป็นลูกรังนะครับซึ่งมีหลุม
ค่ะ
เป็นหลุม เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ขับเร็วไม่ได้ เราต้องขับไปช้า
อืม
ๆ ครับ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเราไปถึงบ้านแม็กพอไปถึงบ้านแม็กเสร็จปุ๊บเราก็โอ้ไม่น่ามาเลยยังคิดในใจครับว่าเออคิดผิดเลยที่มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เลยพากันกลับนะครับมอเตอร์ไซค์มันก็มีแค่คันเดียวแต่เราต้องกลับสามคนนะครับ
อืม
ตอนนั้นในสมองผมคิดแล้วครับว่าผมจะอยู่ตรงไหนของมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ
ก็มีมันก็มีด้านหน้าถ้าคือถ้าเราอยู่ด้านหน้าเราก็คือคนขับใช่ไหมครับ
อา
แต่ถ้าอยู่ตรงกลางก็จะอึดอัด
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเพราะว่ามันจะมีอีกสองคนต้องเบียดเราถ้าอยู่ด้านหลังถ้าขับไปแล้วผีมันดึงเราลงจากรถอย่างนี้ครับ
อืม กลัวอีก
เดินใช่ครับเวลานั้นความคิดของผมมันคิดแบบนั้นจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
สุดท้ายผมก็เลยต้องตัดสินใจขับระหว่างที่พวกเรากลับก็พูดคุยกันไปมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผ่านป่าไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านเอ่อผมก็เริ่มดีใจเพราะเป็นถนนคอนกรีตใช่ไหมครับผมก็เลยเร่งความเร็วเพื่อกลับบ้านแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อผมขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงวัดระหว่างที่เราขับข้างๆวัดก็คือขับไปริมข้างๆวัดนะครับแล้วคราวนี้ปรากฏว่าผมก็เลยเบรกกระทันหันนะครับทำให้ล้อหลังนะครับมันจะแซงล้อหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ
คิดภาพออกไหมครับคือเราเบรกเบรกหน้าใช่ไหมครับแล้วเราเราขับมาเร็วเราเบรกหน้าปุ๊บล้อหลังมันก็จะสะบัดจะแสลจะแซงล้อหน้าครับ
อามันสะบัดขึ้นค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วสไปซ์กับเอ็กก็ร้องถามผมว่าอะไรในหัวผมตอนนั้นมันเริ่มชาและไม่รู้จะตอบพวกมันยังไงดีครับเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมคือคุณยายแก่ๆครับคุณเอ่อคุณยายแก่ๆครับ
อืม ค่ะ
เอ่อผมดำแซมด้วยผมสีขาวครับ
อืม
เสื้อผ้าเก่าๆนั่งกินของในกระทงนะครับ
โอ้
กระทงที่ทำด้วยกาบกล้วยเป็นสี่เหลี่ยมครับ
ค่ะ
เขาจะตั้งไว้มุมอย่างเงี้ยครับและมีอาหารอยู่ในในช่องนั้นนะครับยายใช้มือจกกินของในกระทงด้วยมือเปล่า
ค่ะ
นั่งยองๆและหันหน้ามาที่ผมครับไฟรถมันก็ส่องหน้ายายสายตายายก็จ้องมาที่ผมครับสายตายายเหมือนแกตกใจที่ผมเห็นนะครับ
อืม ค่ะ
อาการเหมือนทำหน้าหมางงนะครับประมาณว่าแกงงผมก็งงนะครับ
เออ
งงที่เห็นแกและแกก็งงที่ผมเห็นแกเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้สไปก็กับเอ็กก็ถามผมว่าเห็นอะไรผมก็นั่งนิ่งๆไปสักพักตอนนั้นผมคิดไม่ออกจะบอกจะตอบพวกนี้ยังไงครับเพราะเพราะมันถามว่าเห็นอะไรแสดงว่ามันจะต้องไม่มีใครเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือตรงนั้นอ่ะมันจะมีหลอดไฟจากเสาไฟฟ้าอยู่มันก็เลยทำให้มันมีแสงสว่างแต่เขาจะเห็นแค่กระทงแต่ระยะห่างของผมจากจากคุณยายเนี่ยสองวาครับมันไม่ได้ไกลกันมากครับ
อืม
สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้นคือพุทโธพุทโธนะครับเราพูดคำว่าพุทโธในใจจนกระทั่งมันเปล่งออกมาเป็นเสียงนะครับพวกสไปก็ยังถามว่าอะไรผมก็ไม่กล้าตอบพวกมันนะครับ
ค่ะ
ผมกลัวพวกเขาจะวิ่งวิ่งหนีผมนะครับ ผมยังคงต้องพุทโธพุทโธสายตามองไปที่คุณยาย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ผมจะหลับตาลง และผมก็เห็นใบหน้าของยายครับ ที่จ้องมาที่ผมพร้อมกับสยยิ้มที่มุมปากครับ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยหลับตา แล้วก็ เอ่อพูดคำว่าพุทโธพุทโธ แล้วก็นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ครับ คือตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออกครับคิดถึงพ่อเขาบอกว่าถ้าเราเจอผีอำเงี้ย
อืม ๆ
ผมเคยดูรายการของ พี่ป๋องใช่ไหมครับบอกว่าถ้าเจอผีอำให้ท่องเออถ้าเราท่องอะไรไม่ได้นึกถึงพ่อถึงแม่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือ ๆ ๆ
ผมก็คิดถึงพ่อถึงแม่ แล้วก็คิดถึงลุงลุงหลงนาคิดถึงบุญที่เคยทำถ้ายายอยากได้บุญของผมยายไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พรุ่งนี้จะไปทำบุญให้
ค่ะ
อันนั้นผมก็พูดด้วยความแบบ เออพูดไปเรื่อยเปื่อยครับประมาณเนี้ยให้แก้ผ้ารอดไปตอนนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ๆ
เมื่อผมลืมตาขึ้นมาครับยายก็หายไปจริงๆนะครับ ผมจึงเริ่มขึ้นเอ่อก็เริ่มดีใจแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนั้นไป
ค่ะ
แล้วคราวนี้ผมก็ผ่านไปจนกระทั่ง พวกนั้นก็เอ่อบอกว่าเอ้ยเห็นอะไรเห็นอะไรผมก็ผมก็ไม่ได้ตอบครับ ก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจ แต่กรรมกรรมของผมก็มีจริงๆครับ ก็เมื่อผมขี่รถผ่านโรงเรียนอีกครั้งนะครับ ระหว่างที่เราเปิดไฟสูงนะครับ เพราะว่ามันจะมีโรงเรียนก่อนถึงวัดใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ตอนคืนอ่ะโรงเรียนมันจะเปิดไฟน้อยมากเลย
ค่ะ
ผมก็เลยมองไปเห็นคนนั่งอยู่บนกำแพงนะครับ ของโรงเรียนนะครับ
บนกำแพง
มันเป็น ใช่ครับกำแพงของโรงเรียนนะครับ
เออ ค่ะ
ครับ และคราวนี้ระหว่างที่บิดผ่านนะครับ หางตาเราก็ยัง ยังมองอยู่ครับ แล้วผมก็เลยกระซิบเบาๆครับ ว่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมบอกเอ็กกับสไปครับ เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
ตรงนั้นก็ แบบ ผมตอนนั้นคือผมไม่กล้าพูดเสียงดังเพราะว่าผมกลัวคนอยู่กำแพงอ่ะได้ยินนะครับแต่เราก็ไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือว่าผีอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะพูดตรงๆเลย
อ้อ ค่ะ
เพราะว่า แต่เรามาเอะตรงที่ว่ามันตีหนึ่งแล้วนะครับ
ใครจะมานั่ง
มันคงไม่มีใครมานั่งใช่ครับ
อืม
อยู่บนกำแพงเนี่ยครับ แล้วนี้เราก็เลย ขับมาจนผ่านถนนใหญ่อะครับ เมื่อผมผ่านถนนใหญ่มาปุ๊บผมก็เออโล่งแล้วเพราะว่าความหมายคือมัน มันจะถึงอำเภอแล้วผมก็เลยประมาณอีก
ค่ะ
สามกิโลกว่า มันก็จะถึงอำเภอแล้วคราวนี้ผมก็ขับมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ผมก็เออผมโอ้โหไม่น่ามาเลย วันนี้ซวยจริงๆเลย วันนี้วันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยขับรถมาเรื่อยเรื่อยเราเปิดไฟสูงแล้วก็เลยส่องมาไกลแล้วก็เลยเห็น เด็กคนนึงกำลังเดินอยู่ครับ
อืม
ผมก็เลยถามพวกเนี้ย ระหว่างไกลๆนี้เลยว่าเฮ้ยมีเด็กเดินว่ะถ้าผมพูดไม่เพราะก็ขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ ๆ
ผมก็เลยว่าเฮ้ยมีเด็กเดินว่ะ พวกนี้เขานึกว่าผมอำครับคือตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าผมอำเขาก็ตอบอ่ะก็จอดถามดิ
อืม อืม
ผมก็เลยผมก็จอดจริงๆนะครับผมก็ขับรถกำลังจะจอดถามพวกนั้นก็ ด้วยเราบิดมาเร็วเราก็เริ่มผ่อนที่จะจอดจริงๆพวกนี้ก็เลยดึงดึงดึง คือดึงเพราะว่าเขาตกใจว่าผมจะจอดทำไมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็เลยพอผมไปใกล้กับเด็กคนนี้ครับสิ่งที่เราเห็นก็คือ เอ่อช่วง เอ่อใต้น่องน่องขาลงไปอะครับ มันไม่มีขาครับ
อ้าว
คือมันไม่มีขาของเด็กคนนี้แต่เด็กคนนี้ยืนอยู่นะครับ แล้วกำลังเดินช้าๆอยู่หันหลังให้เราครับ
ค่ะ อืม
แค่นี้ครับผมพอมันเห็นปุ๊บเราก็เลยบิดแบบเหมือนจะยกล้อครับรีบขึ้นเนิน แล้วก็ขับมาปุ๊บเขาก็ไอ้สองคนก็เอ้า เป็นบ้าอะไรวะขับมาแป๊บนึงก็บิดขึ้นจะตกรถอยู่แล้ว ผมเลยบอกว่า ค่อยไปคุยกันที่ร้านผมกลับมาปุ๊บไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ถามเรื่องวัดนะครับ ผมก็ไม่อยากเล่าครับคือภาพยายนั้นยังติดตาเราอยู่ครับผมก็เลยไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง
ค่ะ
ผมก็เลย เขาก็ถามว่าอ่าแล้วตรงเนินเนี่ยเห็นอะไรผมก็บอกว่าเห็นเด็กเดินว่ะผมบอกเงี้ย
อืม
เด็กเนี่ยน่าจะเป็นประมาณม.ต้นผมตอบประมาณนี้เพราะว่าแต่ก็งง กำลังจะจอดแต่ว่าขาเขาอะครับมันหายไปส่วนที่ เอ่อต่ำกว่าเข่าลงมาครับ
ค่ะ
มันมันไม่เห็นขาครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าไม่ไม่น่าจะเป็นคนแล้วแหละอะไรเงี้ยผมก็เลยบินมาแล้วนี้ เอ่อเอ็กเขาก็เลยบอกว่า เมื่อประมาณสามปีที่แล้วอะครับ รถรับส่งนักเรียนเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้และมีเด็กนักเรียนตายอยู่คนหนึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่เขาบอกเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เลยบอกนี้ผมก็เลยอ๋อเหรองั้นวันนี้จะ ให้อยู่เป็นเพื่อนหน่อยผมบอกเงี้ยผมก็เลย เอ่อปิดร้านเปิดแอร์เปิดไฟเต็มร้านให้พวกนี้เล่นเกมเลยอยากเล่นอะไรเล่น
อือๆ ๆ
อ่าแล้วผมก็นอนข้างล่างผมก็ไม่ขึ้นไปนอนข้างบนบ้าน
ค่ะ
ผมก็เลยนอนคราวนี้ด้วยความว่าเราก็ไม่ได้คุยเราก็ลืมสิ่งที่เราบอกเด็กแล้วครับเพราะ แบบเรากลัวเราก็เลยนอนอยู่ข้างล่างระหว่างที่เรานอนหลับอยู่บนโซฟาเราก็เลยละเมอครับ ละเมอถึงยายคนนี้ครับ ก็เลยทำให้เด็กสองคนนี้ครับรู้ว่า เราเห็นยายแล้วเราคุยอะไรกับยายครับแต่ผมพอตื่นเช้ามา เขาก็เล่าเรื่องของผมนะครับผมก็บอกว่ามันรู้ได้ไงหรือว่ามันเห็นแล้วมันแกล้งไม่เห็นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเมื่อคืนเขาได้ยินผมละเมอเรื่องเจอคุณยายและบอกจะไปทำบุญให้เขา
อู้
ประมาณเนี้ยผมก็เลยผมลืมไปแล้วครับคือผมลืมเขาบอกว่าเหมือนนอนคุยละเมออยู่คนเดียวว่าแต่ว่าทุกคนก็มายืนดูว่าทำไมนอนแล้วก็หลับตาแต่แต่ก็พูดนะครับผมก็บอกว่าผมไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
คราวนี้ผมก็เลยจำได้ว่าผมบอกว่าจะไปทำบุญให้ยายผมก็เลยไปซื้อสังฆทาน แล้วคราวนี้ผมก็เลยขับรถไปวัดนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกระทงมันก็ยังอยู่ตรงข้างๆวัดอยู่ครับ
ตรงจุดที่เราเห็นใช่ไหม?
แล้วคราวนี้ผมก็เลย ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาทำพิธีอะไรสักอย่างภาคอีสานเขาจะทำ
อา
มันมีกระทงเงี้ยครับวางไว้ตามมุมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะๆค่ะ ๆ
ผมก็เลยเข้าไปหาเจ้าอาวาสครับก็บอกเจ้าอาวาสครับพอดีวันนี้มาทำบุญเขาก็ถามมาจากไหนอ๋อมาจากตลาดเนี่ยครับอ๋อเขาก็เลยอ่ามาทำเรื่องอะไรให้ใครอย่างนั้นผมก็ผมหลวงพ่อ เอ่อ ถ้าผมพูดอะไรหลวงพ่อห้ามโกหกนะผมบอกเงี้ยถ้าหลวงพ่อโกหกนี่บาปนะแกก็บอกว่า
อือ ๆ
เออไม่โกหกหรอก ผมบอกว่ามีใครเคยเจออะไรแถวแถววัดนี้ไหม แกมองหน้าครับ แล้วแกบอกว่าอีกแล้วเหรอเงี้ยครับ แกพูดคำนี้ครับ
ค่ะ
อีกแล้วเหรอ ผมก็บอกว่าทำไมหลวงพ่อพูดคำนี้ครับ เขาบอกว่า เอ่อ เมื่อสอง สองสามอาทิตย์นะครับ มีคน คนเมาอะครับ เขาไปงานบุญมาแล้วเขากลับมาทางเนี้ย
ค่ะ
แล้วเขาเจอเงาดำๆกระโดดลงจากต้นโพ
โอ้
ที่มันทอดออกไปนอกวัดนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงจุดที่ผมจอดอะครับ ประมาณเนี้ย แล้วตรงที่ผมจอดอะมันก็คือหลังเมรุเผาศพ
อื
ที่เผาศพอะครับ
ม
ซึ่ง ซึ่งเราไม่รู้เพราะว่ามันเป็นกลางคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ อ่า พอเราไปปุ๊บเราก็เลยเห็นแล้วก็บอกว่า งั้นผมพอดี ผมก็เลยเล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อแกก็ตกใจเลยก็บอกว่า แต่หลวงพ่อเชื่อนะว่าโยมพูดจริง เพราะว่าพูดแล้วขนลุกเลยแกบอกเงี้ยครับ ผมก็บอกว่า ผม ผมก็ ก็กลัวครับ ผมเลยมาทำบุญตามที่ผมพูดไว้
ค่ะ
แล้วผมก็เลย เอ่อ ทำบุญเสร็จปุ๊บผมก็เลยไปกรวดน้ำ ผมก็เลยว่าบุญที่ผมทำวันนี้ขอให้คุณยายที่ผมเห็นเราก็นึกถึงเขาอะครับ
อืม
ผ่านแม่ธรณี เราต้องขอแม่ธรณี เพื่อให้
อ๋อ
ให้ ให้บุญที่เราทำเนี่ย เขาจะอยู่ส่วนไหนก็ได้ เขาก็จะได้รับสิ่งนั้นไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องก็ประมาณนี้เลยครับ
อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดถูกต้องไหมคะคุณหนุ่ม
ใช่ครับ
คุณหนุ่มทั้งหมดที่คุณหนุ่มเจอในคืนนั้นน่ะ ทั้งหมดสามเหตุการณ์
ครับ
ทั้งยายนั่งกินกระทง
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นคนนั่งอยู่บนกำแพงโรงเรียนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นเด็กเดิน
คือผมก็เลยถาม ถาม ถามแม็กอะครับ แม็ก แม็กเขาตอนประถมอะเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้เขาบอกว่าพ่อแม่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ตรงนี้มันเคยเป็นป่าช้าครับ
อืม
คือเป็นป่าช้าเก่า แล้วคือส่วนมากเขาจะเอาตรงป่าช้าเนี่ย แล้วก็มาทำเป็นโรงเรียนต่อเงี้ยครับ
ค่ะ
พื้นที่มันก็จะได้พื้นที่กว้างๆเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ๆ
เขาบอกประมาณเนี้ย เขาบอกว่าโอ้โหไปครั้งแรกก็ ก็โดนเลย ผมก็บอกว่าใช่ แล้วผมก็เลยเป็นคนที่ไม่อยากออกไปกลางคืน ออกไปกลางคืนก็จะเห็นเงี้ยครับ
อ๋อ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย คุณ คุณหนุ่มเห็นคนเดียว เพื่อนที่ไปด้วยไม่เห็นเลย
ใช่ แต่ทุกคนจะ เอ่อ ใช่ครับ คือเขาไม่เห็น แต่ว่าเขาจะรู้ว่าเคยมีคนตายที่นี่อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ แต่ แต่คุณหนุ่มเห็นหมดเลยทุกเหตุการณ์
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่คุณหนุ่มบอกก็คือ ก็เห็นเหมือนแบบภาพไปตอนกลางคืน ก็เห็นมีการเห็นวิญญาณแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ก็มีนั่งรถด้วยก็มีเงี้ยครับ ก็ต้องไปส่งที่วัดเงี้ย
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างงั้นเท่ากับคุณหนุ่มก็เหมือน เหมือนมีเซนส์ถูกต้องไหมคะ
ก็ประมาณนั้น แต่ว่าสิ่งที่เรา เราต้องการก็คือเราไม่อยากเห็นนะครับ คือเวลาเราทำบุญคือผมไม่ได้อยากเห็นเหมือนคนอื่น คนอื่นอาจจะอยากเห็นก็ได้ แต่ว่า
อืม
ผมทำบุญทุกครั้งคือขออย่าให้เราเห็นนะครับ
โอ้โฮ
และเมื่อเราเห็นปุ๊บเราก็ต้องไปตาม ตามหาเขาแล้วก็ไปบอกญาติพี่น้องเขาประมาณเนี้ยครับ ซึ่งที่บ้านผมก็จะคิดว่า เออ กลัวเราจิตอ่อนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ คือคนอื่นอาจ เอ้ย อาจจะอยากเห็น แต่เราไม่ได้อยากเห็น เราก็เลยทุกครั้งที่ทำบุญเขาบอกว่าขออะไร ทุกคนอาจจะบอกว่าขอให้รวย ขอให้มี
อา
มี มีทอง ขอนู่นขอนี่ แต่ผมบอกว่าขอไม่ให้เห็นนะครับ สิ่งที่เราขอทุกครั้งที่ทำบุญ ผมจะขอว่า
ค่ะ
ขอไม่ให้เห็น แต่คนอื่นอยากเห็นผมไม่รู้หรอก แต่ว่าผมไม่อยากเห็นนะครับ
โอ้โฮ
แต่ผมก็ไม่เคยโดนหลอกนะครับ ไม่ อาจจะไม่ เอ่อ แต่ว่าทุกที่ที่ผมไปนั่นคือมีคนตายจริง ๆ และผมหาบ้านของเขา
ค่ะ
ชื่อจริงของเขาได้ อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ทุกคนที่ ที่เราเจอ ซึ่งเขาก็บอกว่าช่วยไปส่งบ้าน อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครับ บางทีก็ตายไป เจ็ด ปีแล้วพ่อแม่ไม่อโหสิกรรมให้ แล้วเราผ่าน เราไปงานศพ เราผ่านที่ตรงที่เขาตายไป เจ็ด ปี เราก็ต้องไปบ้านเขาอะครับแล้วก็บอกเรื่องที่ทุกคนไม่รู้
อืม
แต่ลูก ลูกแล้วก็พ่อกับแม่เขารู้ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
บอกความลับของเขา ซึ่งไม่มีใครรู้ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเราพูดจริง เงี้ยครับ
อืม สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้วเหมือนคุณหนุ่มถูกกำหนดมาแล้วก็ได้ค่ะ
แต่ว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ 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 ไม่ได้สนแบบเนี้ยครับ คือเราคิดแค่ว่าเราแค่เป็นไปรษณีย์คนหนึ่ง เหมือนเราเป็นไปรษณีย์ที่แค่
อืม
ถ้าเขาบอกให้เราช่วย เราก็แค่ไปบอกที่บ้านเขา อย่างเงี้ยครับ
ส่งต่อ
หรือว่า ใช่ ไม่งั้นก็ เอ่อ ทำบุญให้เขาโดยที่ไม่ได้มาบอกว่าทำบุญแล้วต้องให้โชคให้นู่น ไม่ต้องก็ได้ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ๆ
คือไม่ต้องมาให้เราเห็นก็พอ
อื
ประมาณเนี้ยครับ
ม แต่ว่าอย่างที่บอกอะ ออม ออมคิดว่ามัน มันเป็นสิ่งที่อาจจะถูกกำหนดมาไว้แล้วนะคะ เนาะ ก็เป็นได้ ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นแบบที่
อืม
ที่ ที่คุณหนุ่มได้เห็นอย่างที่คุณหนุ่มเล่าให้ฟัง เอาล่ะประสบการณ์ที่คุณหนุ่มเล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
เจอประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว เรื่องเครื่องเซ่นริมทางค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็คือเด็กนักเรียนเขาก็ยังบอกว่ามีคนเจออีกแล้ว หลวงพ่อก็ยังบอกว่า "อ้าว มีเจออีกแล้วเหรอ?"
อืม
ประมาณเนี้ยครับ แล้วเด็กเขาก็เลยส่งเรื่องของผมอะ วันนั้นผมวางโทรศัพท์ไว้ เขาเลยส่งเรื่องผมอะเข้ามา ผมก็เลย อ้าว ทำไมต้องให้เล่า เขาบอกว่า
ค่ะ
ก็ผมไปเจอ คือผมไปเจอเด็ก เด็กอีกครั้งหนึ่งอะครับ แต่มันอยู่ไม่ไกลจากวัดเนี้ยครับ แต่มันเป็นทางไปวัดเนี้ยครับ
ค่ะ
เด็กวิ่งตัดหน้า แต่ตัวดำ ๆ แล้ว คือไม่
อืม
แล้วก็หายไปในกำแพงเฉย ๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้มันไม่ใช่แค่เราเจอ
ค่ะ
ครูโรงเรียนเอกชนเขาก็เจอ เขาก็เลยไปหาหลวงพ่อกัน แต่คราวนี้ก็เลย เฮ้ย แล้วคนนั้นก็เจออีกแล้วเหรอ เขาก็บอกว่า
อืม
หลวงพ่อจำได้ เขาบอกว่าจำได้ มีคนหนึ่งที่พูดถึงยายกินของในกระทงเนี่ย เขายังจำได้เลย
อืม
คือหลวงพ่อเจ้าอาวาสอะครับ แกบอกว่าแกยังจำได้คนคนเนี้ย
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่า อ้าวเหรอ ยังมีคนเจออีกเหรอ ผมก็บอกว่า แต่ว่าผมก็เจอเมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะครับ ที่เป็นเด็กวิ่งหายแต่ว่า
อืม
เด็กนักเรียนเขาเจอเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
โอ้โฮ
เขาก็เลยให้ผมเล่าเรื่องของวัดเขาหน่อย คือเด็กคนนี้เขาอยู่ที่วัดนี้
อ๋อ
เขาเลยบอกว่าอยากให้เล่าเรื่องนี้หน่อย เขาบอกเงี้ย ผมก็เลยว่า เขาบอกเขา เขาดูรายการนี้อยู่ ผมก็เลยว่า
เออ
แล้วเขาก็เลยหยิบมือถือ ตอนนั้นผมเอามือถือวางไว้ ผมก็ทำงานอยู่ เขาก็เลยหยิบมือถือผมพิมพ์เข้า เพราะว่า
ค่ะ
ผมกดติดตามรายการไว้ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ด้วยความว่าผมจะดูย้อนหลังมากกว่าว่าเปิดดูสดแล้วผมหลับ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ แล้วเขา เขาก็เลยลองพิมพ์เข้ามา ผมก็เลย
ค่ะ
มีทีมงานติดต่อมา อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ตอนแรกแอบใจแป้ว คุณหนุ่มบอกว่า เขาบอกให้มาเล่า ออมคิดแวบเลยนะ ฮะ วิญญาณบอกว่าให้มาเล่าหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ โอ้โห ใจคิดไปแล้ว คิดภาพตามคุณหนุ่มไปด้วยหลอนไปด้วยเลยค่ะ เนาะ โอ้โห
<chuckles>
หลอนเลย คุณหนุ่มค่ะ คุณหนุ่มฝากช่องทางติดตามหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ไม่ครับ ผมไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เลย ไม่ ไม่สะดวกเนาะประมาณนี้ เพราะว่าไม่ได้เล่นโซเชียลใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร
อ่า ครับ ก็คือมีร้านค้าอยู่ที่บ้านธรรมดาอยู่แล้วไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เป็นเหมือนคนคนแรก อย่างเงี้ยครับ
ได้เลยค่ะ
<chuckles>
ไม่เป็นไร วันนี้ออมดีใจนะคะ ที่ได้ฟังคุณหนุ่มเล่าครั้งแรกเลย สนุกค่ะ สนุก เล่าสนุกเลย
อ๋อ ขอบคุณครับ
นะ แล้วก็ครั้งหน้าไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
อืม ก็น่า น่า น่าจะ
เล่าสนุกเลยค่ะ เหมือนเล่ากับเพื่อนเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณครับ
<laughs> ได้ค่ะ คุณหนุ่มแล้วมีโอกาสนะคะ
<chuckles>
ก็มาเล่าให้ฟังอีกนะ เผื่อมีเรื่องอื่นอีก
ได้ครับผม
ได้ค่ะ วันนี้ออมขอบคุณมากๆเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณหนุ่ม สวัสดีค่ะ